ถามตรงๆเลยนะ คุณเซอร์ไพรส์ไหมที่โทรศัพท์1ไปอยู่กับบังแจ็ค2ที่เซอร์ไพรส์หนักกว่าเป็นคุณแม่ส่งไปให้
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ร้องกรี๊ดในเวลาเดียวกัน มันกรี๊ดตรงที่ ฮะหรอ อะไรแล้วสิ่งที่หนูรู้คือรู้พร้อมกับสื่อมวลชนทุกคนพร้อมกันทุกคน แล้วหนูกำลังนั่งเขียนข่าวพี่มันความเจ็บปวดนะ มันเจ็บปวดตรงที่เราทำงานในวงการแล้วเราต้องพิมพ์ข่าว เราต้องมา ช็อตแรกคือข่าวเพื่อชีวิตหนูต้องมานั่งรายงานข่าวพิมพ์ข่าวไปร้องไห้ไป มาเจอเรื่องนี้อีกช็อกอีก แล้วทุกคนถามฮิปโปมันเกิดอะไรขึ้นบอกหนูก็ไม่รู้ ในฐานะสื่อมวลชนเองอะพี่เราก็ไม่รู้ว่า เขาตอบเรามาแบบเนี้ย แล้วสิ่งที่คนพร้อมกันเราก็ต้องรายงานข่าวแบบเนี้ยให้เขารู้ เวลาที่ไปถามเพื่อนเขาต้องบอกว่ามึงเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทุกคนได้แต่แบบ ไม่รู้จะทำยังไงต่อ มันเป็นความรู้สึกเนี้ยนะครับว่า ทำไงต่อวะเราจะทำยังไงดี มันก็ต้องมีการพูดคุยกันอีกว่าแบบ หาข้อสรุปที่ หนูการเราคุยอะค่ะหนูไม่ได้แค่คิดคนเดียวหรือคุยกับโมหรือคุยกับพี่แอนนาคุยเราคุยกันทั้งหมดทั้งกลุ่ม แล้วก็นั่งว่าเอาไงเอาไงเอาไงเธอเอาไงกันดีหรือเราต้องหยุดไหมหรือเราต้องทำอะไรต่อเพื่อหาอะไรที่เป็นตรงกลางมากที่สุดแล้วดีที่สุดสำหรับเหตุการณ์นี้
ผิดหวังไหมเสียใจไหม
มันหลายอย่างนะพี่มันความรู้สึกไม่ถูกเลยพี่มันสับสน มันผิดหวังมัน หลายอย่างมากพี่มันหลายอย่างมากเลยอะ